สวัสดีนะคะ ช่องไก่ Happy Home ค่ะ วันนี้ก็ว่างนะคะ มาทำขนมฟักทองสังขยานะคะ ให้เพื่อนๆชมเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยเพื่อนๆน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บสำเร็จรูปนะคะ ซื้อมาแล้วก็มาตักใส่ใน ชามใบใหญ่อันนี้นะคะ ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆ3ช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วก็ใส่ไข่ไก่นะคะ อันนี้ไข่ไก่ที่ไก่เลี้ยงเองเนาะ โปรโมทหน่อย ก็ใส่ไปสัก5ใบนะคะเพื่อนๆ5ใบ อันนี้ไก่ทำฟักทอง2ลูกนะคะ ลูกเท่าอุ้มมือเงี้ย2ลูกนะคะ ไก่ก็จะใส่ ไปตาม ที่เรา คิดว่ามันใส่แล้วพอใน2ลูกนะคะ ไก่ก็ไม่ได้มีอะไรจะชั่งปริมาณมันเนาะ เพราะว่า ทำกินเองนะคะ ก็ทำตามที่เราอยากกินเลยเพื่อนๆ ไก่ก็ใส่ไข่5ฟองนะคะ น้ำตาลปี๊บ3ช้อน แล้วก็ ใส่ กะทินะคะ ใส่กะทิไปครึ่งกล่อง นะคะ ครึ่งกล่อง เพราะว่าไก่ก็ไม่อยากให้มันเกินไปเนาะ เอาพอดีพอดี อันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะเพื่อนๆ แต่ว่า อันนี้ไก่ชอบกินแบบนี้นะคะ ก็ไม่หวานมากไม่มันมากนะคะ แล้วก็ ใส่ เกลือนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือประมาณ สัก ครึ่งช้อนนะคะ หรือ1ช้อนชาอะไรประมาณเนี้ย ก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็ ไก่ก็ไปตัดเตยหลังบ้านมานะคะ ไปตัดเตยหลังบ้านมาเพื่อที่จะเอามา ใส่ใน น้ำ สังขยาที่เราจะขยำรวมกันเนี่ยนะคะ อันนี้ไก่ก็จะใช้ มือ ขยำเลยนะคะ เพื่อ ให้ ใบเตยเขา เหมือนนวดนะคะ นวดใบเตยให้ กลิ่นอะไรมันลงไปใน ตัวสังขยาด้วยกันนะคะ แล้วก็ จะได้มี กลิ่นหอมติดกับ ตัว เนื้อสังขยานะคะ ไก่ก็จะขยำไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ จนกว่ามันจะ เข้ากันดีนะคะ จนกว่าทุกอย่างมันจะ นวลเนียนไปด้วยกันเลยนะคะ ก็จะใช้มือขยับไปเรื่อยๆเลย นะคะ ไม่ได้มีเวลากำหนดนะเพื่อนๆว่าจะขยำกี่นาที จะขยำ นานแค่ไหน อะไรอย่างนี้เนาะ เราก็ดูหน้างานนะคะว่า เวลาเราขยำไปเนี่ย น้ำสังขยาของเราเนี่ยมันรู้สึกนวลมือหรือยังมันแตกมันเข้ากันดีไหมน้ำตาลมันละลายหมดแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้มือนี่แหละ กับ ตาเรานี่แหละสัมผัสเอานะเพื่อนๆ ไก่ก็อธิบายไม่ถูกพอเราขยำขยำจนมันนวลเนียน ที่สุดแล้วที่เราพึงพอใจนะคะมันก็จะเกิดฟองละเอียดละเอียดขึ้นมานะเพื่อนๆมันจะเกิดฟองละเอียดละเอียดขึ้นมานะคะเพื่อ ให้เราเห็นว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรมันแตกมันเข้ากันเหมือนเวลาเราตีไข่เจียวอ่ะเพื่อนๆเวลาเราตีไข่เพื่อจะเจียวอ่ะเราตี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 จนมันแตกเข้ากันมันก็จะมีฟองใช่ไหมนั่นแหละค่ะฟองลักษณะเดียวกันเลย โอเคนะคะก็ขอเวลาขยำก่อนนะคะตอนนี้ อันนี้พอเรา ขยำนะคะเราขยำไปได้จนมันเนียนแล้วนะคะ เราก็ จะเอาน้ำสังขยาเนี่ย มาเทกรองนะคะ มาเทกรองใส่ ตะแกรงนะคะ ที่เราเอาไว้กรองเศษอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็เอามาใส่แล้วก็ ยกกรองออกมาอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อให้ สังขยามีความเป็นเนื้อเนียนนะคะเพื่อนๆเนียนเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะแล้วเราก็ทิ้งพักไว้นะคะ ทิ้งพักไว้ในหม้อแบบนี้ เพื่อนๆก็เก็บอุปกรณ์ ไปล้างไปอะไรก่อนได้เลยนะคะเอาอุปกรณ์ไปล้างไปอะไรเสร็จกลับมาก็ ไปเทใส่ ฟักทองที่เรา วางไว้ในหม้อ อันนี้ไก่เอาฟักทองไปใส่ในหม้อก่อนนะเพื่อนๆเพื่อให้มัน อุ่นกับความร้อนนะคะ แล้วก็เราจะได้มีฟักทองกิน โอเคนะคะหน้าตาดีอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆด้วยสีสันเนี่ยเกิดมาจากน้ำตาลปี๊บเลยนะคะน้ำตาลปี๊บไก่อะซื้อแบบสำเร็จมานะคะในห้างอะมันก็จะมีสีเหลืองมาเลยนะเพื่อนๆเหลืองมากเลยอะ สีสันเนี่ยเกิดมาจากหนึ่งเลยไข่แดงนะคะไข่ไก่เนี่ยแหละสีมันก็จะแดงใช่ไหมแล้วก็ น้ำตาลนะเพื่อนๆน้ำตาลก็ ทำให้เราเกิดสีอันนี้ไก่ไม่ได้ใช้สีผสมอาหารเลยนะคะแง่สวยงามเนื้อเนียนเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ก็ได้สังขยาฟักทองกินแล้วหนึ่งมื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ